ตอนนี้ไลฟ์ทำงานแล้วล่ะ ก็จะให้ดูบรรยากาศตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยว
เงียบสงบมาก
เป็นบ้านเดี่ยวเนาะ
ใช่แล้ว สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรารอลูกค้าเข้ามากันก่อน วันนี้เป็นหลังใหม่เลยอยู่กับแอดมินเชอรี่อีกแล้ว
แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะขอ set up อุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ set up อุปกรณ์สัญญาณก่อนนะครับ อ่า โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้คนเข้ามาแล้ว สักครู่นะครับ วันนี้เป็นบ้านหลังใหม่อีกแล้ว วันเสาร์ก็จะเจอกันประมาณเสาร์กับอาทิตย์ แล้วแต่บางวัน สักครู่นะครับ ให้ดูบรรยากาศก่อนนะ วันนี้ท้องฟ้าก็ ครึ้มๆนิดหนึ่งนะ แต่ก็ยังมีแดดนะครับ ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า แอดมินเชอรี่กำลังเดินสำรวจนะครับตอนนี้
เดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามาแป๊บนึงก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาแล้ว วันนี้พามาทัวร์หลังใหม่เลย บรรยากาศดีมากๆ อันนี้คือคือ เอ่อครั้งแรกเหมือนกันที่ที่แอดมินเชอรี่เข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันดีกว่าว่าว้าวมากแค่ไหน หลังใหญ่มากชั้นเดียว เจ็ดห้องนอน หลังนี้เจ็ดห้องนอน
พูดดังนิดหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ หลังนี้เจ็ดห้องนอนเลย เดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามา สักนิดนึงก่อน
ตอนนี้กำลังแชร์นะครับ <coughs> สัญญาณมาดีนะ ภาพชัดอยู่นะ
ค่ะ ลูกค้าที่เข้ามาแล้วภาพเสียงชัดกดหนึ่งให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่เข้ามาแล้วถ้าภาพเสียงชัดกดหนึ่งให้หน่อยนะคะ
<coughs> ขออนุญาตครับ <coughs> ขอโทษทีครับ นี่เราก็ยังไม่ได้เดินดูบ้านเลยนะ
ยังมาถึงเราก็สำรวจนิดหน่อยเราก็ตั้งกล้องเลย
คือ ใช่ครับ
เราจะได้ดูไปพร้อมๆกันดีกว่าว้าวไปพร้อมๆกัน
คือจะบอกคนดูว่า แอดมินก็เพิ่งเข้ามาแล้วก็ ยังไม่ทันได้สำรวจอะไรดีเลย ตอนนี้เที่ยงหรือยัง เที่ยงแล้ว
เที่ยงหนึ่งนาที
ป่ะ เราเดินเล่นกันเลย
ไปดีกว่า อ่า ตอนนี้สวัสดีค่ะ อยู่กับแอดมินเชอรี่นะคะ เพจ Poolvillas huahin ค่ะ เดี๋ยววันนี้เชอรี่จะพามาทัวร์บ้านพักหลังใหม่หลังใหญ่นะคะ เป็นบ้านเจ็ดห้องนอนเลยชั้นเดียว ซึ่งโดยส่วนตัวที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าอยากแนะนำมากๆ สัมผัสบรรยากาศแล้วโอเคเลยเนาะ ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ จะอยู่เป็นเอ่อในจุดเขาเรียกอะไรสระว่ายน้ำ อืม
สระว่ายน้ำบริเวณ
สระว่ายน้ำบริเวณอยู่ภายใน
ข้างบ้านนะครับ ตรงนี้
ใช่ แล้วทุกเอ่อเกือบประมาณสามห้องนอนอ่ะจะเห็นวิวสระเลยนะคะจะสามารถเปิดประตูออกมาเห็นวิวสระได้
อ่าฮะ เดี๋ยว ค่อยๆไล่ไปทีละห้องเลยดีกว่า เพราะว่าข้างในคือเฟอร์นิเจอร์หรูมาก
เราไปไล่ตั้งแต่ห้องนั่งตั้งแต่หน้าบ้านดีกว่าไหม
หน้าบ้านดีกว่าใช่
ที่จอดรถไปไปเลยกันไปเลยดีกว่า
เฟอร์นิเจอร์ดีมากครับ
ว่างเดี๋ยว
ใช่
คะ ได้เลย
ได้ เอาไปตกแต่งสำหรับฝรั่งใช่ไหม
สำหรับคุณป้า เดี๋ยวเราไปเริ่มกันตั้งแต่หน้าบ้านเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มกันตั้งแต่หน้าบ้านตั้งแต่ที่จอดรถเนาะจะได้เห็นข้างหน้าเดี๋ยวเราก็เริ่มเข้ามาข้างหลัง แล้วก็ในตัวบ้านรายละเอียดตัวบ้านกันดีกว่า
สวัสดีพี่เพียงแค่สายลมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทักทายกันเข้ามานะครับ ก็คนที่ตามดู Live ของ Poolvillas huahin เนี่ย ก็ประกอบการตัดสินใจนะ เวลาคุณมีแผนจะมาเที่ยวกับเพื่อนครอบครัวนะครับ เราจะพาดูบ้านนะ ไม่ได้แต่งภาพไม่ได้อะไร เพราะวิดีโอพวกนี้เรา Live สดให้คุณดูเลย บริเวณโซนหน้านี่คือที่จอดรถนะครับ
เดี๋ยวแพนตั้งแต่ข้างหน้าก็ได้ค่ะ จะได้เห็นว่าลักษณะบ้านมันเป็นแบบไหน
สวัสดีพี่ฝนนะครับ
สวัสดีค่ะ
แอมบุดด้า ผมอ่านถูกนะผมน่าจะอ่านถูกนะ
สวัสดีค่ะ
โซนนี้เป็นโซนซอยด้านหน้าที่เราเข้ามานะครับ
ใช่แล้ว
ก็คือจะเป็นเหมือนตรงนี้เป็นบ้านเดี่ยวเลยนะครับ คุณคุณปาร์ตี้ของคุณส่วนตัวได้เลย
ใช่ค่ะ แล้วค่อนข้างปลอดภัย อันนี้คือเห็นเห็นบ้านรอบกว้างเนาะ
เห็นเห็นจ้ะ
สิ่งที่เราจะเข้ามาถึงตอนแรกคือจะเป็นที่จอดรถ ที่จอดรถในร่มเนี่ยได้ประมาณสี่คันได้เนาะ
ถ้าจอดดีๆ สี่คัน
สี่คันเพราะมันแบ่งล็อกแล้วก็หน้าบ้านได้อีกนะคะ
อ่าฮะ
ถ้าลูกค้ามาเนี่ยหน้าบ้านนะจอดได้กว้างเลย จอดได้หลายคันมากๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือในเรื่องของความปลอดภัยไม่ต้องกังวลเลย ก็คือจะมีในเรื่องของกล้องวงจรปิด แล้วก็มีพี่แม่บ้านนะคะเขาจะพักอยู่ที่นี่ด้วย แต่เขาไม่ได้รบกวนลูกค้า ถ้ามีอะไร หรือว่ายังไงช่วยเหลืออะไรเงี้ยแจ้งพี่แม่บ้านก็ได้เลยเนาะ
สวัสดีพี่ทำดีไม่ได้ดีนะครับพี่นิรวันนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับที่เข้ามาดูนะครับ
สวัสดีค่ะ
Poolvillas huahin นะครับ วันนี้พาชมบ้าน
ภาพเสียงชัดหรือเปล่า <laughs> กลัวมันขาดขาดหาย
ตรงนี้คือบริเวณที่จอดรถนะครับ
ที่จอดรถ
ก็มีร่มมีร่มมีไฟอยู่ในรั้วนะครับ
ที่จอดรถของตัวบ้าน
มีประตูปิด
เออหลังเนี้ยค่ะ ต้องบอกก่อนเป็นบ้านสไตล์ฝรั่งคือเดิมเนี่ย เจ้าของเนี่ยพี่เขาเป็นฝรั่งแล้วคือเขาอาศัยอยู่แล้วตอนเนี้ยเขาได้ move ไปเป็นหลังอื่นแล้ว ก็เลยมาทำตัวนี้เป็นธุรกิจบ้านเช่ารายวันนะคะ สไตล์การตกแต่งหรือว่าของใช้เนี่ยก็จะเลยเป็นฝรั่งจะดูหรูๆสะอาดนิดนึงเนาะโอเค หลังจากตรงนี้ที่จอดรถเราก็จะเดินมาเข้าในตัวบ้านนะคะ เดินเข้าตัวบ้านกัน
แจ้งคุณลูกค้านะครับว่าจะที่นี่จะมีแม่บ้านอาศัยอยู่ด้วย แต่ก็จะอยู่กับโซนของเขาซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับลูกค้านะครับ
ใช่ค่ะ ก็จะถ้าในเรื่องของเอ่อให้ช่วยเหลืออะไรเงี้ยเราก็แจ้งพี่เขาได้เลยว่าเอ้ยอะไรยังไงได้บ้าง
อ่า ก็คือเรื่องมีเรื่องของความสะดวกสบายอะไรใช้ไม่เป็นอุปกรณ์อันไหนเราไม่เข้าใจเราสามารถ อ่า ขอความช่วยเหลือจากพี่แม่บ้านได้เลย ตัวนี้เป็นสวนก่อนจะเดินเข้าถึงตัวบ้านหลักนะครับ
หลังจากที่เราเดินเข้าที่จอดรถมาแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เราจะเจอตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของห้องนั่งเล่นเนาะโอ่งโถงกว้างมาก นี่ไม่ได้เปิดไฟนะ สว่างมากๆเลย นี่เลย ตรงนี้คือเป็นจุด entertain ทั้งหมดนั่งทานข้าวนั่งดูทีวี มีทีวีขนาดใหญ่ไมโครโฟนคาราโอเกะคือได้เต็มที่เลยนะคะ ตรงนี้เนาะก็เป็นแอร์แอร์เดี๋ยวก่อนนะที่เห็นนี่ ตรงนี้หนึ่งตัว ตรงโน้นสอง ตรงโน้นสามห้องนั่งเล่นแอร์คือสามตัว เยอะมาก อ่าเห็น
อุปกรณ์เบื้องต้นนะครับ ก็จะมีชุดลำโพง มิกเซอร์คุมเสียงนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเชอร์แอดมินเชอร์อันนี้ไม่แน่ใจว่าสายเกมนี่ยังใช้งานเขามีให้ใช้งานด้วยนะฮะ
คะ ใช้ได้ปกติใช่ อันนี้ก็คือจะมีแผ่นเกมโฟให้ พี เอส โฟ
พี เอส โฟ นะครับ
ใช่ค่ะ
พร้อมเมาส์เอ้ยพร้อมจอยสองอันนะครับ
ใช่ จอยสติ๊ก
ก็ต่อพ่วงกับทีวีจอ curve แอลจี
เปิ้ลทีวีใช่
นะครับ
มีลำโพงขนาดใหญ่ มีเก้าอี้ มีอะไร ครบเลย ห้องนี้ห้อง entertain โมครบนะ นั่งทานข้าวตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะนั่ง entertain ตรงนี้ต้องบอกตรงนี้ก็ได้
ใช่ใช่ ก็จะเห็นเป็น <coughs> วิว pool access เหมือนกัน ก็คือเปิดประตูบานใหญ่ตัวนี้ออกไปสระว่ายน้ำได้
ใช่แหละ เอาไปสระว่ายน้ำก็ได้
ในกรณีที่แบบมีเด็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แบบเออบางทีแบบเด็กเล่นเราก็มองเห็นเด็กได้
แล้วตรงนี้ยังมีโต๊ะทานข้าวหรือเอาไว้แบบว่าผู้ใหญ่คอยดูน้องๆเล่นน้ำก็ได้ก็คือนั่งทานั่งตรงนี้ค่ะแล้วสระเนี่ยมันจะเป็นสระเขาเรียกว่าอะไรไล่ระดับจะไม่ได้มีสระเด็กให้แต่ตรงนั้นมันจะไล่น้อยๆคือน้องๆก็เล่นได้อยู่เนาะ ไปะเดี๋ยวเราไปมุมอื่น
เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกอีกที อันนี้เราดูข้างในก่อนแล้วกัน
ใช่ต่อมาก็เราไปที่ตัวนี้เขาเรียกครัวไอแลนด์ไหมก็คือจะเป็นมุมครัวที่ไว้ประกอบอาหารนะคะ ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าเตรียมอาหารไหมตรงนี้แต่ถ้าส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยได้แนะนำเพราะว่ามันเป็นระบบไฟฟ้าเราอาจไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อ่ะเนาะตรงนี้มีตู้ยงตู้เย็นมีอะไรให้ครบเลยอันนี้เป็นอ่าง
เดินพูดเบา
ได้ยินไหมคะ ภาพเสียงชัดไหมเอ่ย
พูดดังขึ้นได้ไหม
อันนี้คือตู้เย็นขนาดใหญ่เลย อันนี้มันจะเป็นจุดเตรียมอาหารนะนะคะ มันจะเป็นจุดเตรียมอาหารนะ โอเค ไป เราก็ไปในเรื่องของเตาไฟฟ้า
นี่เป็นเตาไฟฟ้าใช่ไหม
เปิดได้
อ่าเตาไฟฟ้า
เปิดใช้งานได้ปกติ
จะใช้ยากอ่ะ
แต่มันจะใช้ยากเพราะเราไม่ค่อยถนัดไงส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นเตาแก๊สมากกว่า
ใช่ไหม ถ้าลูกค้า ลูกค้าจะถนัดกับพวกเตาแก๊สอะเนาะ อันนี้เป็นเตาไฟฟ้านะครับแจ้งไว้ก่อนนะฮะ
ใช่ จานชามช้อนมีครบนะคะ ถ้าอ่างตรงนี้มันจะชำรุดพี่เขาก็แจ้งไว้แล้วตามช่างช่างแนะนำเป็นเครื่องล้างจาน
อันนี้คืออะไรอ่ะคือเครื่องล้างจานไหม
ต้องเปิดอีกทางหนึ่งหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ คือเราก็ไม่ถนัดอ่ะ
ใช่ อันนี้มันก็มีจานชามช้อนจะเป็นแบบอย่างเงี้ยครบให้หมดเลย
แต่ว่าถ้าอันไหนที่ใช้ไม่เป็นเนี่ยผมบอกไว้แล้วนะว่าจะมีแม่บ้านที่จะให้คำแนะนำเราได้นะครับ
เราก็แจ้งป้าได้เลย ป่ะ เรามาดูห้องนอน ห้องนอนแรกวิวสวยๆกันดีกว่าไหม ห้องนอนมันเป็นแบบว่าทะลุหากันได้เยอะมากๆอ่ะ มาห้องนอนนี้ดีกว่า ห้องนอนนี้สวยดี
ดูโต๊ะทำงานนี่คือนี่คือ iMac จริงจริง
ใช่ค่ะ ใช้งานได้
เขาเอาไว้เอาไว้ใช้งานเลยใช่ไหม
ใช้งานได้
ชอบนะมุมโต๊ะทำงาน
อ๋อเขาเปิดกันแค่นี้ เขาไม่ได้เป็นบ้านแบบไอ้นี่ เข้ามา อันนี้คือห้องนอนแรกนะคะ ห้องนอนวิวสระว่ายน้ำเลย ห้องนอนนะคะ บ้านหลังเนี้ยจะพิเศษกว่าหลังอื่น คือจะเป็นประตู <coughs> ที่ทะลุไปหาหลังอื่นๆได้ด้วย ห้องอื่นๆได้ด้วย เข้ามาเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือจะมีห้องน้ำในตัว มีห้องนอน มีอันเนี้ยเดินออกไปได้ โอ้ล็อกเอาไว้อะ อันเนี้ยค่ะ ก็เดินไปที่สระว่ายน้ำได้ เนาะ โอเค ห้องนอนไฮไลท์จะอยู่ห้องนอนนี้ค่ะ ห้องนอนนี้เลย เห็นไหม ห้องนอนไฮไลท์เป็นห้องนอนนี้ อันนี้คือจะมุมสวยกว่าห้องอื่น จะเป็นเตียงใหญ่สองเตียงนอนได้ถึงสี่ท่าน อันนี้ก็จะเป็นวิวในเรื่องของเอ่อสระว่ายน้ำใช่แล้ว
สระว่ายน้ำ
แล้วก็จะมีอ่าง มีห้องน้ำที่อยู่ตรงนี้
ห้องนี้สวยนะครับ
สวยสวย
เป็นเป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่แล้วคือ วิวดีมากครับ แล้วก็ห้องน้ำดูสิ ข้างในนั้นเป็นเป็นอ่างไหม
เป็นไม่ใช่ไม่มีอ่างห้องข้างในเป็น
ไม่มีอ่าง
shower เหมือนกัน อันนี้เป็น shower ไม่ใช่สิ อันนั้นเป็นสุขา อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ
อ๋อ
เออแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องสุขา ก็จะมีโถส้วมมีอะไรแบบนี้ นะคะ
อืมห้องน้ำเขาก็ใหญ่เขาคือเขาก็ทำตู้เสื้อผ้าไว้ตรงนี้เลยปะ
อืม ใช่ อันนี้ก็ไว้แขวนไว้อะไรได้
อ่า
คือเป็นทรงบ้านฝรั่งอะ
คือ ใช
เป็นทร่งบ้านฝรั่งเลยอะมันจะมีอะไรที่มันการตกแต่งแบบว่าแปลกตาจากที่ทั่วๆไปหน่อย นะคะ แต่ถามว่าสวยพอเสร็จแล้ว
อันนี้เป็นประตู connect ใช่ไหม
เป็นประตู connect ที่ทะลุไปอีกห้องนอนหนึ่งได้ ห้องนอนหนึ่งนะจ๊ะ โอเค อันนี้มาอีกห้องนอนนึง อันนี้ก็จะเป็นเหมือนวิวสวนก็จะมีตัวเนี้ยน่าจะกันไว้ให้เหมือนแบบตีกระจกเผื่อเรานอนดิ้นแหละ อันเนี้ย เออ ก็ได้อยู่ ไม่แต่ปลั๊กไฟเขาสูงเหมือนกันนะ <laughs> ปลั๊กไฟสูงเหมือนกันนะ
เออเออเพิ่งสังเกตนะ
นี่ก็เป็นห้องนอนแอร์นะคะ
เพิ่งสังเกตว่าทำไมเขาออกแบบปลั๊กไฟสูง
ปลั๊กไฟสูงเนาะ
เนี่ย
หรือจริงๆแล้วมันจะเป็นโครงสร้างที่ไว้ทำอย่างอื่นหรือเปล่า
คือ
โอเค อันนี้ห้องนอนที่เท่าไหร่แล้ว ห้องนอนที่สาม
สองปะ
ไม่สิหนึ่งสองแล้วก็สาม
เอาเหรอ
อันนี้ห้องอะไรอ่ะ อุ้ย
เตียงเด็กเหรอ
ใช่แต่อันเนี้ยอันนี้เอาไว้เผื่อว่า ล็อกอ่ะ
อ๋อมีอุปกรณ์อุปกรณ์สำหรับน้องแบบ
แสดงที่แม่บ้านเขาให้เห็นไหม น้องเผื่อมีน้องมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครพาน้องอ่อนมาอะไรอย่างงี้หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่โอเค
เพราะมันเป็นเตียงเด็กอ่ะ
เป็นเตียงเด็กน้อย อ่ะ อันนี้ห้องนอนที่สามพอเสร็จละนี่คือเครื่องอะไรอ่ะ
แม่บ้านบอกว่าเป็นทีวี
หรอ
ใช่เป็นเป็นทีวีเหมือนอ่ะสมมติว่าคุณตื่นมาใช่ไหมคุณคุณทำกับข้าว
อ่า
แล้วคุณเปิดทีวีตัวนี้ดูได้ประมาณแบบอ่ะสมมติว่าอ่ะผมเป็น
อ่า
trader ผมอะไรดูข่าวกราฟตลาดหุ้นวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ โอเคอุ้ยล้ำสมัย
เพราะมันเป็นเป็นบ้านแบบแบบฝรั่งใช่แบบฝรั่ง
ล้ำสมัย เออ
อย่างฝรั่งเนี่ยเขาตื่นมาเขาจะชงกาแฟเขาดูข่าวใกล้ๆไง
อ๋อ อ่ะ อันนี้ห้องนอนที่สี่ค่ะ ห้องนอนนี้ก็จะเป็นวิวสวน เข้ามาสิ่งที่จะเจอก็คือจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำที่เนี่ยเขาจะเป็นแบบว่า กระจกหมดเลยอะ
ไม่มีอะไรมากั้น
จะเป็นกระจกหมดเลยไม่มีอะไรกั้น
<laughs>
เออ ไม่มีอะไรกั้นเลยเสียงแอคโคมาก แล้วก็จะเป็นห้องนอน แต่ก็เขินเหมือนกันนะ อ๋อเขินตรงนี้นี่
ไม่เอ้ยใจเย็นใจเย็นอันนี้อันนี้ห้องนี้มีม่านห้องนี้มีม่าน
มีอันนี้มีอันนี้นี้ มีม่านใช่ มีม่านให้
แต่ถ้าเป็นห้องใหญ่ตรงนั้นนะไม่มีม่านนะ
ไม่มีเออ อันนี้ก็จะมีม่านปิดให้ แล้วก็ ก็จะเป็นเตียงปกติ นี้มีอะไร อ๋อ นี่ก็เป็นม่านทั่วไปวิวสวน
อ่า ระเบียงเปิดออกไปก็ได้มุมสวนเนี่ยเป็นแบบการ์เด้นเล็กๆสนามหญ้าแล้วก็ต้นไม้ด้านนอกนะครับ
คุณต้องเปิดด้านนี้ เออ ด้านนี้ อันนี้ค่ะ เปิดออกไปได้ แล้วเราก็จะไปเป็นวิวสวนออกมา นี่ ก็เป็นวิวสวนทะลุมาตรงช่วงหลังบ้าน ถ้าตรงนี้เราก็จะเดินไปสระว่ายน้ำได้ แต่ว่ามันจะลงหญ้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งกัน
เท่าไหร่ละนี้สี่ถูกไหม
ถูกต้องสี่แดดข้างนอกก็แสงแรงเหมือนกันนะ ห้องนอนที่สี่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้าหกเจ็ดกันดีกว่า เมื่อกี้สะดุดขอบเตียงเจ็บเลย ไม่ทันได้มอง ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่อันนี้ห้องนอนที่ห้าห้องนอนที่ห้า
เปิดไฟหน่อย
ใช่ไหม
อ่า
ทุกห้องจะสไตล์แบบนี้หมดเลย
เราใช้ไฟใช้ไฟดาวไลท์แบบสวยมากอะ
ใช่จะเป็นแบบนี้หมดเลย
แล้วคือบ้านเขาพอเปิดกระจกแสงข้างนอกเข้ามามันมันก็ดูสว่างอยู่แล้วแต่พอเปิดไฟดวงเล็กดาวไลท์นี่ปุ๊บมันก็ทำให้ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่นะครับ
อ่าสวิตช์ไฟมันจะเป็นแบบฝรั่งอาจจะไม่ได้เหมือนบ้านเราเราก็จิ้มจิ้มอยู่แต่อันนี้มันแบบปึ๊บอ่าแล้วก็ปึ๊บอย่างเงี้ยเออสวยสวยมันเก๋ๆแบบบ้านฝรั่งมันจะหรูๆโอเคอันนี้ห้องนอนที่ห้าเหลืออีกสองห้องหกกับเจ็ดเดี๋ยวเราไปดูกัน
มีความมีความรู้สึกว่ากลิ่นไอของห้องพักอะจะเหมือนเวลาเราไปนอนโรงแรมดีๆ
ใช่ใช่
จะเหมือนเราไปนอนโรงแรมดีๆนะครับ
แบบกลิ่นน้ำหอมอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นบางบางหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมีลูกค้าแจ้งมาว่าบางทีอ่ะกลิ่นมันแรงอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะบอกพี่เจ้าของว่าให้ปรับเนาะให้มันแบบเข้ามาบางคนแบบแพ้น้ำหอม
อันนี้อันนี้อันนี้นึกภาพถึงว่าเราเข้าโรงแรมมาสภาพเหมือนปะอารมณ์ประมาณนั้นเลยคือพอเข้ามาปุ๊บคุณเจอห้องน้ำที่ออกแบบสไตล์นี้คุณเจอเตียงนอนใหญ่แบบนี้
อ่าอ่า ใช่
แล้วก็การใช้ไฟการออกแบบพื้นอะไรพวกเนี้ยผมผมได้ feel ว่าเหมือนมาพักโรงแรมนะ
โรงแรม
แต่ว่าก็คือสรุปคือความจริงคือมันเป็นบ้านหลังเดียวกัน
ใช่อันนี้ตู้เสื้อผ้าใหญ่
ก็คือจะออกจากห้องก็ต่อเมื่อหิวอ่ะ <laughs> เพราะว่าในห้องมันไม่มีอะไรกินนะ
ไปมีห้องน้ำข้างนอกห้องน้ำส่วนตัวข้างนอกอันนี้อะไร
เอ๊ะตู้เสื้อผ้าเยอะจังใช่ไหมนี่น่าจะ
เออ นี่น่าเป็นตู้เก็บของไหมเปิดไม่ได้อะเปิดยังไง
หรือว่าเขาเอาไว้โชว์
อืมมันเป็นตู้เก็บของแล้วมองข้างในมันมีของ
ใช่ไหม เขารู้สึกว่าเหมือนจะเอาเป็น
อ่าอย่างนี้มันกดไป
ตู้เก็บของตู้ใส่ไวน์หรือว่า
อ่ะไม่ไม่ใช่ตู้เก็บไวน์
ตู้ใส่รองเท้าเหรอ
ประมาณนั้นเนี่ยจะเป็นตู้เก็บของอะไรแบบเนี้ยค่ะส่วนใหญ่เขาคิดว่าน่าจะเป็นตู้เก็บรองเท้า
ใช่ไหม
อือหือ
ตู้เก็บรองเท้าก็หรูนะก็หรูก็หรูไปนะ
สวยสวยสวยไม่คือขอสไตล์ฝรั่งไง
<laughs> อืม
ส่วนอีกสองห้องนอนจะอยู่ตรงนี้นะคะอ๋อห้องนู้นมีอีกห้องนึง
ออกไปข้างหลังแล้วป่ะ
อ้าวเหรอเดี๋ยวเรามาห้องนี้ก่อนไหมแล้วไปห้องนอนสุดท้ายได้ค่ะป่าอ่าแล้วก็ห้องนอนนี้ห้องนอนที่หกไฟครบไหมมันต้องกดโอเคต้องบอกก่อนว่าเพิ่งมาดูพร้อมๆกับลูกค้าเหมือนกัน
โอเค
<laughs> ตื่นเต้นเหมือนกัน อันนี้ก็คือห้องนอนที่หกนะคะ จะมีสองเตียงก็มีห้องน้ำเนาะใช่ ห้องน้ำก็ทุกห้องจะเป็น shower หมดเลย แสงสวยเนาะเตียงนุ่มมากเตียงนุ่มมากๆเลยค่ะ
ใช่แสงสวย
มีผ้าเช็ดตัวให้มีอะไรให้การตกแต่งคิดว่าถ้ามาหลายๆท่านหลังนี้ก็เหมาะนะเพราะว่าหนึ่งคือ เอ่อลักษณะบ้านที่หลังใหญ่ นะคะน่าจะตอบโจทย์ลูกค้าได้มากๆสองก็คือลักษณะที่เป็นชั้นเดียวชั้นเดียวเนี่ยเอ่อโดยส่วนตัวแล้วอ่ะเชอรี่ชอบตรงที่ว่าขี้เกียจเดินขึ้นบันไดนะคะ สามก็คือเหมือนเขาเรียกอะไรพื้นที่อ่ะมันเยอะพอพื้นที่มันเยอะถ้ามีเด็กน้อยมามันก็จะมีพื้นที่วิ่งจ้ะต่อมาเรามาดูห้องนอนสุดท้ายกันอันนี้จะเป็นประตูโดเรมอนทะลุไปหน่อยนะคะ อยู่ตรงไหนคะคุณคะ อ๋อโอเค อันนี้เป็นห้องนอนสุดท้ายห้องนอนที่เจ็ด
อ๋อ ห้องนอนสุดท้ายทำไมหลุดออกมาอยู่ข้างล่างข้างหลังอยู่
ใช่จะเป็นเหมือนมุมปีกวิเวกหน่อยนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นแอร์มีห้องน้ำเหมือนกัน มีห้องน้ำส่วนตัวมีอะไรหมดเลย ครบหมด อือหือ แต่ละห้องนี้ก็คือส่วนใหญ่น่าจะเป็นแบบว่าเหมือนเอ่อไว้นอนก็ได้เพราะว่าเขาเรียกว่าถ้าเราปาร์ตี้เราก็เข้าไปข้างในเนาะ นี่เป็นมุมหลังบ้านเหมือนกันอ๋ออันนี้เครื่องซักผ้าเราใช้ได้เลย
ใช้ได้ตัวล่าง
ได้อันนี้จะเป็นมุมซักล้างลูกค้าใช้ได้นะคะ ลูกค้าใช้ได้มุมซักผ้ารีดผ้าอันนี้ค่ะเหมือนว่าถ้าลูกค้ามาเสื้อผ้าเราจะแต่งตัวไปข้างนอกใช่ไหมก็ใช้ได้เลย
เขาบอกว่าเวลาเล่นน้ำเสร็จผ้าเปียกก็
ผ้าเปียกเราก็ซักแล้วเราก็เอาไปตากมันจะมีราวตากอยู่ข้างหลังตรงเนี้ยผ้าจะได้ไม่เสีย
ใช้ซัก
ตรงเนี้ยค่ะจะมีราวตากให้
อืม โอ้ราวตากใหญ่โต
เนาะ ใช่ ยังได้บรรยากาศกลิ่นอายแบบว่าเออ นี่กันอยู่หลังนี้เดี๋ยวเชอรี่จะมีเคาะราคาโปรโมชั่นเด็ดให้ด้วยนะคะ ให้เด็ดเลยเดี๋ยวเราไปจบกันข้างหน้าตรงนู้นนะ
ต้องออกไป ตรงสระว่ายน้ำหน่อยสิ
จะได้มุมจบแบบสวยๆเดินๆแล้วมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ยเพราะว่าบ้านมันหลังใหญ่เนาะ แต่ชอบชอบตรงที่มันมีความเป็นแบบบ้านฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จืด มุมนี้ได้ไหมมุมนี้สวยไหม
สวยแล้วครับ
ได้เลย กี่นาทีแล้วเมื่อกี้เรา Live มากี่นาทีแล้ว
ประมาณสิบห้านาที
โอเคได้ค่ะวันนี้ก่อนจากกันไปยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
นี่ไง ออกมาปุ๊บเนี่ยเจอคอมเมนต์ของพี่สุวรรณมาลีเนี่ยเขาบอกว่าพี่สุวรรณบอกว่า
อ่ะ สวัสดีค่ะ
อยากเห็นสระว่ายน้ำอ่ะให้ดูแต่บ้านยังไม่เห็นสระว่ายน้ำเลย
ได้เลยอ้าวเหรอ ได้เลยดูพี่สุวรรณดูสระว่ายน้ำล่ะแบบสระใหญ่อยู่นะ อันนี้มันจะเป็นไล่ระดับค่ะพี่ถ้ามีน้องๆมาด้วยอะค่ะก็เล่นเล่นเล่นมุมตรงนี้ได้
ตรงนี้จะตื้นหน่อยใช่ไหม
แล้ว แล้วมุมกระเบื้องตรงนี้มันจะโคบมันจะโคบไปกับตัวสระ นะคะโคบไปเลยแล้วมันก็จะเออเขาเรียกอะไรไล่ระดับไปถึงตรงนู้นเลย เนาะ แล้วก็มี sunbed มีอะไรให้มีหญ้ามีอะไร แบบมาเที่ยวมาทำงานเหนื่อยๆมาเที่ยวอะเหมาะอยู่นะ เพราะว่ามาปาร์ตี้กับครอบครัวมาปาร์ตี้กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมาะมากๆเลย
ส่วนตรงนี้ก็น่าจะลึกลึกไล่ระดับลงไป
จะจะไล่ระดับความลึกมา ในเรื่องของรายละเอียดแล้วก็ราคา เดี๋ยวยังไงเชอรี่แจ้งรายละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งดีกว่า เพราะว่ากำลังดูอยู่ว่าหลังเนี้ยเดี๋ยวเราจะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าเลย เพราะว่าเราเพิ่งเข้ามากันแล้วก็เพิ่งจะเปิดขายกันด้วย เดี๋ยวเป็นราคา presale ไปให้เนาะ
ตรงนี้ก็เป็น sunbed สองตัวนะครับ
อันนี้เดี๋ยววันนี้มีลูกค้าเข้าด้วยก็จะมีพี่แม่บ้านอะคอยเช็คความเรียบร้อยดูความพร้อมของบ้านนะคะ
คุณลูกค้าที่จะเข้าวันนี้ได้ดูเข้ามาดู Live เลยหรือเปล่าเนาะ
<laughs> น่าจะขับรถเดินทางอยู่หรือเปล่า
นะ
อาจจะไม่ได้เข้ามาดู แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจไปสำหรับลูกค้าที่กำลังหาบ้านพักอะค่ะ ยังไงหลังเนี้ยอยากให้เป็นหลังหนึ่งที่เป็นตัวเลือก เพราะว่าจากตัวเชอรี่ที่เข้ามาสัมผัสความบ้านแล้วเนี่ยโอเคเลย สวยอยู่ สวยมากคุณสวยมากขอบคุณมากค่ะพี่ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์
พี่สุวรรณบอก
ตัวนี้ด้วย
พี่รอมานานแล้ว พี่ได้เห็นสระแล้ว
จริงๆ คือคือตอนแรกอะค่ะ
<laughs>
ที่เห็นแล้วก็แบบเฮ้ยอยากเชอรี่ก็อยากเข้ามาเลยว่าอยากรู้ว่าจริงๆแล้วบ้านอะเออเป็นยังไงแบบชอบไหมอะไรเงี้ย
มีการออกแบบแบบฝรั่งฝรั่งเลยใช่
คือบ้านฝรั่งอะชอบคือ มันเขาเรียกอะไรความอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหมือนต่างจากบ้านคนไทยเนาะมันจะสวยหรูๆขึ้นชอบ
จะจะดูหรูเลย ดูเฟอร์นิเจอร์ดูการใช้
ดูการตกแต่งอะไรอย่างเงี้ย
กระจกนะครับ บานประตูกระจกดูการออกแบบ
ใช่
พวกเนี้ยคือจะบ้านฝรั่งจะมีความไฮเลย
จะสวย แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อดีเหมือนที่เจอรี่เชอรี่แจ้งไปก่อนอันนี้คือเป็นบ้านเดี่ยว แล้วก็เป็นในเรื่องของที่จอดรถความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างมีและอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าเรามาแล้วเราติดขัดอะไรเงี้ยค่ะ แจ้งพี่แม่บ้านได้ตลอดเพราะว่าแกอาศัยอยู่ที่นี่เหมือนกัน แต่ว่าแกจะมีห้องส่วนตัวของแกก็คือไม่ได้มารบกวนลูกค้าค่ะเวลาเรามีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็ไปแบบแจ้งแกได้ว่าอะไรใช้ได้ใช้ไม่ได้อะไรเงี้ย เมื่อกี้ลืมบอกว่าเตาปิ้งย่างมันมีให้ด้วยจะเป็นแบบถ่านแล้วก็แบบแก๊สถ้าติดไม่ได้ยังไงก็แจ้งให้พี่เขาช่วยดูได้เลย
นั่นไงที่คลุมผ้าดำๆนั่นนะนะ
ถูกต้องเป็นขนาดใหญ่ ใช่แต่เนี้ยเราคุมไว้เพราะเดี๋ยวฝนจะตกเพราะนี่ก็มืดๆละ <laughs> เหมือนจะตกหรือเปล่าเนี่ยมันดูมืดๆละ
ใช่ครับ อย่างที่บอกต้นคลิปว่าว่าอากาศมันก็ครึ้มๆขมุกขมัวแปลกๆอยู่
ใช่แต่ว่าอันนี้มันก็ดีนะธรรมชาติ
คุณ ภาวาลิสาแจมถามมาว่าราคาเท่าไหร่
ตัวนี้เดี๋ยวเชอรี่แจ้งกลับอีกรอบนึงนะคะ พอดีตัวเนี้ยพามา Live บ้านก่อนยังไม่ได้แจ้งรายละเอียดกับราคาให้เลย
ยังไม่ได้เคาะราคา ยังไม่ได้เคาะราคาใช่
<laughs> มาแบบว่า
คือราคาเนี่ย
พามาดูบ้านก่อนว่าชอบไหมลูกค้าชอบหรือเปล่า
เรา เราจะเปิดบ้านบ้านใหม่เนี่ย เราจะมีการเคาะราคาทุกครั้ง
จะให้โปรโมชั่นจริง ๆ แล้วเดือนนี้เดือนตุลาคม ตุลาคมมันจะเริ่มจะเข้าหน้า high แล้วปกติราคามันจะไม่ค่อยมีราคาพิเศษ แต่เดี๋ยวหลังเนี้ยให้ราคาพิเศษไปเคาะแบบน่ารักน่ารักไปให้ เพราะว่าอยากให้มาเที่ยวหัวหินกันเนาะอืมเพราะแต่ถ้าหลังอื่นก็จะพยายามดูให้อีกทีนะคะ แล้วเดี๋ยวจัดโปรโมชั่นให้ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเดือนมันจะมีโปรโมชั่นหลังอื่นก่อนหน้านี้สักเดือน เดือนอะไรอะช่วงมิถุนาถึงกันยา ช่วงนั้นที่จัดโปรโมชั่นไปหลาย ๆ หลังอะลูกค้าชอบมาก ๆ เลย เพราะว่าราคามันลงได้
โอ้ถ้ามุมนี้มุมนี้ได้เห็นบ้านเต็มเต็มเลย
ตรงนี้เห็นบ้านไหมนี่มันจะเป็นทรงแบบนี้เลย
ใช่
โอ้
นะมุมนี้ได้เห็นบ้าน
เห็นไหม
ได้เห็นสระว่ายน้ำแล้วก็บ้าน
สวย สวยและส่วนตัวมาก น้องๆวิ่งเล่นกันสนุกสนานได้เลย
มันมีสนามหญ้านะ
ใช่ มีสนามนู่นนี่นั่นวิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแบบคือจะมีโต๊ะ outdoor เยอะนะครับ เป็นโต๊ะ outdoor นั่งกินด้านหน้าด้านนอกอะไรพวกเนี้ย
ใช่
หรือถ้าคนร้อนหน่อยก็ไปนั่งในห้องนั่งเล่นก็จะมีแอร์
อืม ใช่
แต่ส่วนใหญ่คือปาร์ตี้ outdoor มันจะมีเตาปิ้งย่างอยู่ด้านนั้นมีโต๊ะนั่งอยู่นะก็คือคนก็จะอยู่ด้านนอกกันนี่แหละ
โอ้ แล้วตรงเนี้ยค่ะ ถ้าสมมติลูกค้าที่มาเที่ยวหัวหินแล้วเหมือนอยากกินร้านอาหารเด็ดอะค่ะ ต้องแจ้งก่อนว่าหัวหินนะมีบริการ Foodpanda แล้วก็ Grab ด้วยนะ บางลูกค้าบางท่านอะไม่ทราบ สามารถสั่งอาหารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาได้ก็เราก็เข้าแอปไปปกติแล้วก็ค้นหาร้านอาหารแล้วก็สั่งได้เลยเนาะเพราะบางท่านอะเอ้ยไม่รู้คิดว่ามีแค่กรุงเทพอย่างเดียวหัวหินอะมีแล้วเออสั่งมาทานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ
สะดวกสบาย
ใช่แล้ว อยากทานอะไรก็ได้ทาน อืม
โอเค
หมดแล้ว
จบแล้วล่ะหลังเนี้ย
ได้เลย เดี๋ยวอะไรยังไงเดี๋ยวเนี้ยรายละเอียดกับราคาเดี๋ยวเชอรี่เอ่อแจ้งกลับให้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวขอราคาเป็นพิเศษให้เนาะ
ใครดูไม่ทันไปตามดูย้อนหลังย้อนหลังเอานะ
ได้เลยพอดีเมื่อวานอ่ะเราทำเขาเรียกอะไรทำคำถามเอาไว้ อยากรู้ว่าลูกค้าอยากให้เราพามาทัวร์บ้านพักดีไหมหรือว่าร้านอาหาร ทีเนี้ยพอดีเหมือนกระกระชั้นชิดไปมีลูกค้าแจ้งมาว่าเป็นทัวร์ร้านอาหารเดี๋ยวยังไงอะค่ะร้านอาหารคาเฟ่เดี๋ยวยังไงอะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจัดให้แน่นอน อืมว่ามันใกล้แล้วก็มันก็จะดีด้วยว่าหลังอ่าคาเฟ่อันเนี้ยมันใกล้กับบ้านพักหลังไหนอะไรอย่างนี้เนาะเผื่อลูกค้ามาเที่ยวแล้วแล้วเวลาจะกลับหรือว่าก่อนเข้าพักเนี่ยก็ไปเที่ยวได้นะคะ
ย้ำกันอีกทีครับ บ้านนี้เป็นบ้านเดี่ยว
บ้านเดี่ยวค่ะ บ้านเดี่ยวพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวหลังใหญ่เจ็ดห้องนอนเลยนะคะ ถ้ายังไงรายละเอียดเดี๋ยวรีแจ้งกลับอีกรอบหนึ่งเนาะเดี๋ยวขอราคาพิเศษให้วันนี้ไปกันแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามแล้วก็รับชมกันจนจบเลย ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้ว ขอบคุณค่ะ